น้าปรีมายามเบ็ดกลางคืนแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็ย่างมายามมาพ้อตัวอันนี้แหละครับ สองสามหลังแรกพ้อแต่ไอ้นั่นครับ นี่พ้อแต่ไอ้คืนยังย้อนหลอนตัวนี้ เจอตัวแรกครับ เป็นปลาดุก ปลาดุกนาครับ ตัวบ่ค่อย ตัวอันนี้แหละครับนี่ ตัวนี้เหยื่อฮวกกบครับ น้าปรีปลดปลาก่อนครับ บ่ได้ถืออันนี้มา นี่ครับ กลางคืนตัวแรกแหกหมานครับ แล้วก็สิได้เกาะเหยื่อใส่ไว้หม่องเก่าคือเก่าครับ นี่ครับ น้าปรีก็สิใส่ไว้หม่องเก่านี่แหละครับ ตัวนี้ก็ใส่มันจมลึกๆ แหน่จักหน่อยครับ บ่ได้ให้มันลอยผิวน้ำแฮงครับนี่ เขาก็สิลอยอยู่จังซี่ครับ เดี๋ยวไปยามคันใหม่ต่อครับ นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะครับ มันก็มืดๆ จักหน่อย ปีนี้กำลังใส่เทื่อแรกครับนี่ โอ้ คันนี้กะพอตกกลางคืนมาก็พออันนั้นอยู่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นปลาค่อ นี่ครับ ปลาค่อ ใส่รุ่นบ่ใหญ่ก็พอได้กินอยู่ครับนี่ ครับ น้าปรีปลดปลาแป๊บนึงครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพราะมันก็กินอยู่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ อันนี้น้าปรีสิยามเบ็ดต่อกันครับ เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มันถือยากนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เบิ่งคลิปน้าปรีจนจบนะครับ ขอบคุณครับ